ขาค่ะหลวงพ่อแล้วก็ไม่สบายด้วยค่ะ
ตามไปจบจบไปแล้ว เพี้ยเพี้ยนี่ทำไม พี่อะไรจะลูกไหม
ไม่สบายค่ะหลวงพ่อแล้วก็ปวดขาค่ะ
ปวดขาเหรอ
ค่ะ
ปวดมานานยัง
ปวดตั้งแต่หลังจากที่ไปบวงสรวงอะค่ะ
ปวดหลังจากที่บวงสรวงวันที่ยี่สิบหกนี้ค่ะหลวงพ่อ
แต่ว่า
ที่ผ่านมาดีเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพอพอเมื่อวาน แต่พอเมื่อวานนี้คือเขาพากันมาจี้ให้หลวงพ่อแก้ให้แล้วทีนี้ก็เลย
ว่าวันนี้
เอาไว้วันนี้
ว่ามา
พอเขาพากันมาจี้ขา
เอาผ้าออก
<laughs> พอเขาพากันมารักให้หลวงพ่อรักษาเมื่อวานหนูก็เลยเพิ่งนึกออกว่าเออเราหนักคอด้วยแล้วก็เหมือนเจ็บขาค่ะหลวงพ่อแล้วก็ไอไม่หยุดเลยค่ะ
เนอะ
ค่ะแล้วก็เลยนึกได้ว่าอ๋อเป็นตั้งแต่หลังจากบวงสรวงอะค่ะ
เนอะ
รู้สึกเลยว่าไม่ใช่ตัวเองเวลาเข้าห้องสวดมนต์ก็ จะหลับอย่างเดียวค่ะหลวงพ่อแล้วก็ไออย่างเดียวแต่เมื่อคืนพอบอกว่าตั้งใจถามว่าจะมาหาหลวงพ่อ
เนอะ
อาการมันหายไปครึ่งนึงเลยค่ะแต่ว่านี่ก็คือยังปวดข้างหลังอยู่แล้วก็ขาหลวงพ่อมัน แต่ก่อนนะมันเป็นครึ่งขาเลยแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ตรงนี้ค่ะ อืม
วิญญาณทั้งหลายเอ๋ย จงตั้งใจรับบุญของหลวงพ่อ บุญใดที่หลวงพ่อได้สร้างมาบารมีได้สะสมมา การประพฤติการปฏิบัติได้บำเพ็ญเพียรมา ให้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่พลังอันศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งอานุภาพ พลังแห่งการปลดเปลื้องพลังแห่งการปลดปล่อยพลังแห่งการฟื้นคืนขึ้นมา ของร่างกายสรีระและจิตใจ ที่พิกลพิการอยู่หายจากพิกลพิการที่เจ็บที่ป่วยทั้งภายนอกภายในให้หายสิ้นให้มีกำลังวังชา จิตใจทั้งหลายที่เศร้าหมองที่ มืดบอดทั้งหลายให้สว่างไสวให้มีความสดใส ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอิ่มหนำสำราญได้เป็นผู้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากในการบรรลุธรรมพุทธหลวงพ่อไปด้วย ให้เราหาทำไม ขอพลังทั่วทั้งจักรวาล แผ่มาด้วยเถิด ปัดเป่าสิ่ง ทั้งหลายเจ็บป่วยโรคภัยทั้งหลายออกจากกายนี้ออกจากจิตวิญญาณ จิตวิญญาณทุกดวงให้ฟื้นตื่นขึ้นมาเป็นความสมบูรณ์เป็นความสุขเป็นความสบาย เป็นความร่าเริงสดใสให้จิตใจเบิกบานขอพระพุทธเจ้าเกิดพุทธังหายธรรมังหายสังฆังหายพุทธังหายธรรมังหายสัง โลกของโลกสังคมลงโป่งหายไปด้วยในการบรรลุธรรม เจ็บขาตรงไหน
อยู่ตรงนี้หลวงพ่อ อืม อืม
ผมว่า
อืมอืม
สาธุสาธุสาธุ
อืม
ที่เป็นวิญญาณจงเอา
โอ้
วิญญาณเอ้ยหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายพิกลพิการให้ฟื้นคืนมาเป็นปกติออกจากร่างนี้ได้แล้ว ขึ้นมันเท่าแรง
โอ้ยหลวงพ่อเจ็บ
ออกจากร่างนี้ได้แล้ว
อ้ายหลวงพ่อ โอ้ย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 สาธุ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 
หายไป เมื่อกูหายไป
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บหลวงพ่อ เจ็บ โอ้ย โอ้ยพุท พุทธังธัมมังสังฆังพุทโธอ้ายหลวงพ่อขาเจ็บขาดหมดแล้วขาขาดแน่ๆเลย อ้ายหลวงพ่อนะโอ้ยเจ็บจริงๆ โอ้ หลวงพ่อคะหนูไหม โอ้โอ้ย สาธุสาธุพุทโธธัมโมสังโฆ ช่วยลูกด้วย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเจ้าค่ะลูกเจ็บแล้ว โอ้โห ร้อนจังเลยหลวงพ่อคะ โอ้โห หลวงพ่อเจ็บจริงๆเลยค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อคะเจ็บ โอ้อิว หลวงพ่อคะ โอ้ย ขอตาพอเลยไหม โอ้ยหลวงพ่อคะเจ็บมากเลยค่ะ โอ้ย อ่า โอ้ยสังคมกับ แม่ไม่ถูก โอ้โหสังโฆเจ้าค่ะหลวงพ่อค่ะช่วยหนูด้วย โอ้โหสังโฆ ช่วยหนูไปเถอะ หลวงพ่อค่ะ โอ้หลวงพ่อเจ็บมากเลยค่ะตรงนี้ หลวงพ่อค่ะเจ็บจริงๆเลย หลวงพ่อคะเจ็บมากเลย
อืม
ผีใช่ไหมคะ ไม่ผีคือผีจากที่ไหนคะ
อืม
ผีที่ที่นี้หรือเปล่าคะ โอ้หลวงพ่อเจ็บ
เบาอย่างตอนนี้เจ็บคออยู่ป่ะ
คือ ตรงตรงนี้เจ็บค่ะหลวงพ่อ คือบางครั้งก็เจ็บบางครั้งแต่ว่า อันนี้เจ็บค่ะตรงนี้มันเป็น ตรงนี้มันเจ็บหลวงพ่อ
เจ็บหรือเปล่า
ตรงนี้เจ็บเจ็บที่หลวงพ่อแทงมันร้อน
อืม
สาธุ โอ้ โห ทำบุญให้หน่อยด้วยนะ
ออกไปได้แล้วได้บุญเราออกไป บุญได้ที่พอทำวันนี้จะพอ อืมบอก
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เหลือเหลือ
เบาอย่าง
มา โอ้หายแล้วค่ะ
หายละ
ตรงนี้หายแล้วค่ะ
อืม
เสร็จแล้ว
ดีละมันเอาบุญไปได้
ขอบคุณค่ะหลวงพ่อ พรุ่งนี้ต้องทำสังฆทานให้เขาไหมคะหลวงพ่อ
แล้วแต่
อ๋อแล้วระบุชื่อว่า ระบุชื่อระบุชื่อว่าทำสังฆทานให้ใครเจ้าคะ
บอกว่าเนี่ยที่หลวงพ่อชี้ไปเนี่ย
โอเค ขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
หายละกลับละ
ขอบคุณค่ะ
นึกว่าไม่มี หลวงพ่อคะ หนูลงลิงก์ได้แค่ลิงก์เดียวค่ะ ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่เป็นกลุ่มใหญ่คือเต็มแล้วอะค่ะ ไม่ไม่สามารถให้ลิงก์แล้วก็ คิว อาร์ code ได้
เหรอ
ใช่ ก็ได้แค่กลุ่มที่สองค่ะ มีแค่ร้อยกว่าคนที่อยู่ในกลุ่ม
เธอลงไม่ได้คนอื่นลงได้ป่ะ
คนอื่นก็ <laughs> ถ้าหนูลงไม่ได้คนอื่นก็ลงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการที่จะ เอา คิว อาร์ code แล้วก็ลิงก์อะค่ะ ของกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งอะค่ะ มาแชร์อะไรเงี้ย ไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะหนูหรือว่าคนในกลุ่มอะไรเงี้ย
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเต็มแล้วค่ะหลวงพ่อเพราะว่ามีสี่ร้อยกว่าคนนะคะในกลุ่ม
มันเต็มเหรอ สี่ร้อยกว่าคนเหรอ
ใช่หรือไม่ก็ต้องให้คนที่สร้างกลุ่มอะค่ะ กลุ่มแรกอะค่ะเขาทำให้ เพราะว่าเหมือนจะ
มันเขามี
เหมือนเขาจะตั้งมันจะต้องตั้งค่าค่ะคนก็คือคนที่สร้างกลุ่มอะค่ะ
มันเป็นแอดมินใช่ไหม
แต่กลุ่มที่หนึ่งหนูไม่รู้
ไม่ ไม่รู้หายไปไหนเลยคนนั้น